ว่าเราไม่เก็บ อันผ้าว่าเราไม่เก็บเห็ดถั่วค่ะ แต่ผ้า <laughs> ว่าเราไม่เก็บเห็ดถั่วค่ะ แต่ว่าผ้าเห็นมันหลายค่ะอ๋อ เห็นโถไปเลยค่ะ ก็เลยละ เก็บเบิ่งดูจักหน้อยค่ะ จริงๆแล้วผ้ามาย้างหาเห็ดขอนสนค่ะ แต่อยู่ข้างล่างเห็ดขอนสนยังไม่ได้เลยค่ะ อันนี้อยู่ในตีนเขาค่ะ อันนี้มีแม้นภูเขาสูงค่ะ ยุงหลายหลายค่ะ โอเคผ้าละเก็บ เห็ดอันโถ ให้เบิ่งค่ะ ที่แรกผ้าเว้าแล้วไม่เก็บค่ะ แต่มันก็เห็นหลายแท้นะ ก็เลยเก็บเบิ่งดู โอ้ เห็ดโถ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผ้าเว้าเห็ดโถ่ค่ะ แต่เบิ่งไปเบิ่งมามีแหน่เจอไปเลยค่ะ <laughs> แต่ผ้าว่าแมนค่ะ ผ้าเก็บมาล็อตนึงแล้วค่ะ ผ้าคิดว่าแมนแน่นอนค่ะ ผ้าละเก็บไป โอ้ย เมียมังป่งกองค่ะ โอ้ ยุงก็หลายหลายเลยค่ะ ยุ่งค่ะยุ่งยุ่ง เอ้ยเบิ่งไปเบิ่งมาก็จักแม่นเห็ดถั่วซ้ำเพอค่ะบาดนี้นะ แต่ภาพว่าแม่นค่ะ ที่แรกก็มันเจออยู่ไปมาก็ไม่ค่อยมันเจอไปเลยดอก ฝนตกมาหลายมื้อติดต่อกันค่ะ ภาพว่าสแมนค่ะแม่นบ่ค่ะ โอ้ย โอ้ย แม่นบ่ค่ะ เห็ดโทที่เพิ่นเว้านะคะ ผ้าเว้าเสือแมนค่ะเห็ดโทแม่นบ่ค่ะ ผ้าเว้าเสือแมนค่ะเนาะ น่ะ แม่นบ่ค่ะ เห็ดโทฝรั่งนะ ที่แรกเว้าแล้วมีเก็บค่ะแต่ก็คือเห็นหลายเห็น ดุทั้งๆที่มีมันเจอไปเลยเด้อ <laughs> แต่กับ คือว่าแม่น อ่ะเหลืออีดอกนึงนี่ เหลืออีดอกนึงเหลืออีดอกนึง กำลังอ่อนๆเลยค่ะกำลังออก ฮาริมาดออกแล้วค่ะนึกว่ายังไม่ออก ฮาริมาดออกแล้วค่ะนึกว่ายังมีออกบ้างเนี่ยจนบานหมดแล้ว คำค่าแต่ฝนตกไม่ได้ไปซิเลยเลยค่ะ เห็ดขอนสนทั้งหมดค่ะ นึกว่ายังมีออก นึกว่าเพิ่นยังมีออกค่ะเบิ่งแน่โอ้ยบานทิ่มไปหมดเลยค่ะ เบิ่งแน่ เห็ดขอนสนทั้งหมดนี่ยาเอ้ย บานเท่าทิ่มหมดแล้ว เจอเห็ดขอนสนค่ะ มองนี่ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ แล้วผ้าละเก็บมองนี่ เจอแล้วค่ะเจอผ้านึกว่ายังมันยังมีอ้อ ค่ะแต่ฝนตกนะคะเนาะ ยางหอบค่ะ แต่มองนี้ผ้าละเก็บ หลายโพดค่ะเฮ็ดน่ะ แต่เท่ามาละค่ะเนี่ยเอ้ยโอ้ยเสียดายเด้เสียดายเด้ เท่าหมดแล้ว เท่าหมดแล้วเท่าหมดแล้ว โอ้ ยข้างในใส่ได้อยู่ข้างในใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ โอ้ไม่ได้อึดไม่ได้ยะ โอ้อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ค่ะอันนี้ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ เสียดายไม่ได้กง ไม่ได้มอง อันนี้เท่าหมดแล้วค่ะ โอ้ยค่ะแต่ฝนตกไอ้ย่าเอ้ย ว่าไงเท่าหมดแล้ว แต่จุ่มนั้นใส่ได้ป่ะเบาจุ่มนั้นใส่ได้ค่ะยังอ่อนอยู่ ค่ะแต่ฝนตกโอ้ยพวกเนี่ยมองนี้ใส่ได้ค่ะใส่ได้ใส่ได้ เดี๋ยวผ้าละเก็บแต่ว่าผ้าถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มองตั้งกล้องค่ะ ขอนสนค่ะขอนสนไอ้ย่า กับล่างอ้อกระจีกระจอเลยค่ะขอนสนค่ะ ตุ่มๆเลยค่ะ ตุ่มๆเลย จุ่มนี้ เดี๋ยว ตุ่มๆเลยค่ะอันนี้ โอ้ย ตุ่มๆแซ่บๆเลยค่ะอันนี้ จุ่มๆแซ่บๆเลยค่ะ โอ้ยผ้ากันนึกว่าเพิ่นยังมีอ้อค่ะ เมาแล้วว่าอีเนาะค่ะเนาะข้าแต่ฝนตกค่ะและยัง อาทิตย์ก่อนพูนผ้ากับมะยางกับมิได้ค่ะ มันต้องยางดุๆเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ไวค่ะ คัน ผ่านไปมือนึงก็โอ้ยเท่าแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย <coughs> มองนี้ค่ะ ท่านไม่เห็นค่ะ คันปล่อยไว้กระเท่าค่ะ โอ้ แบบนี้เลยค่ะ ลูกผัวจักไปหอดสิเลยแล้วค่ะ ว่าเอาเพิ่นยางไปก้อนเด้อว่าซั่น ยางไปก้อนโลด ขอยางเบิ่งมองนี้แน่ว่ะ ยางมาก็เห็นอีหลีค่ะ คำเพิ่นเริ่มอ้อแล้วค่ะ โอ้ยกำลังจุ่มๆเลยค่ะ ปล่อยให้ทากกินแน่เนาะค่ะ งอพร้อมทากพร้อม มองนี้เอาไว้ โอ้ยทากตัวบักใหญ่เลย มองนี้เอาไว้ อีจัก มือสองมือเดี๋ยวพามาเอาใหม่ค่ะ เบิ่งซอยนะคะ เบิ่งซอยเนี่ย โอ้ย บานทิ่มหมดแล้วค่ะ บานทิ่มหมดแล้ว มามีทัน มามีทัน โอ้ย นายเด้ นายเด้ กระโพดกระเหลือ มามีทันค่ะ บานทิ่มหมดแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปป่ะสะ โอ้ย เบิ่งซอยนะคะ เบิ่งซอยนะ เห็ดทั้งหมดค่ะ แต่ส่วนมากบานทิ่มหมดแล้วค่ะ เห็ดทั้งหมดค่ะ เห็ดขอนสนค่ะ เบิ่งซอยนะคะ บานทิ่มหมดแล้วค่ะ มามีทันค่ะ เอาได้อยู่บางโซนค่ะ บางโซน มองซุมนี้ยังตุ่มๆ อยู่ค่ะ ดอกบากใหญ่ค่ะ โอ้ หลายแฮง หลายแฮง ปาดตะ <laughs> กระโพดมันจะหื้นเนาะค่ะ ขอนสนกับขอนสนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เลือกเอา มองจุ่มตูมก็มี มองจุ่ม มองบานแล้วก็มีค่ะ เลือกเอาค่ะ เลือกเอาบาดนี้ เวลาเก็บ มองนี้ก็ใส่ได้ค่ะ นี่ยังตุ่มๆ เวลาเก็บผ้าต้องปิดเคิง ปิดเคิงค่ะ เพราะว่าผ้าไม่ได้อันขาตั้งค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่มาคุยมาแอ่น มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ ล้างเห็ดก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ทั้งเห็ดขอนสน เห็ดอันถั่วฝรั่งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเห็ดขอนสนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันไปเด้อค่ะเด้อ สนับสนุนกันไป แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ